มาเช้าวันต่อไป ยังไง โอ้อาหารเต็มเราเพราะเราเพิ่งกินไปตอนก่อนนอน เราก็เดินเกมเลย ยาว ดูดีมีอะไรขาย ทีวี เฮ้ยนี่ไงเคสมือสองราคา สวย อันนี้ของแพงนะเนี่ย แต่มือสอง เฮ้ย 299999ราคาเดียวกันปะ ไปดูกัน ขอเบิ้งก็เบิ้ง ถ้าซื้อตรงนี้มันก็ได้เลยค้าไม่รู้หรอกของเก่าของใหม่ เชียบละ เชี่ยถูกจัด โอ้ถูกกันละกัน 2,000 อ่ะ จัดเลยจัดเลย ปั๊บ มา ได้ของเลย ขอดูที่มันต่างยังไง สภาพ ชีวิตจริงก็คงไม่เอามือสองมาแต่ว่าสภาพมันเหมือนกันนะเนี่ย กิฟใหม่กิฟ ครับเข้ามาแล้วอย่างไว เงินเราเริ่มโฟแล้วทีเนี้ยเพราะว่า โอ้ลูกค้ามาแล้วขออนุญาตลูกค้าทำความสะอาดครับ ลูกค้ามันก็มาไวโพด เอา ไม่โดน ทำความสะอาด ร้อนบ่แอร์ ไม่ใช่แอร์ดิอากาศร้อนป่ะแอร์เย็นหรือเปล่า ลูกค้าเต็มกราฟนะจังหวะนี้ รอเก้าอี้ รอเก้าอี้ก่อน จัดเก้าอี้มาสอง หนึ่งตัวก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยจัดอีก เริ่มมาธุรกิจเริ่มมา มันจะหล่นมาจากฟากฟ้า จังหวะนี้ ขอบคุณมากครับ ของมือสองต้องคุณภาพอย่างนี้นะ เยี่ยม ก๊อปเกรดเอ มาเก้าอี้มาแล้ว ทำไมมันจมวะ ภาพตัวอย่างมันจม สบายอะ อันนี้ เราตั้งไว้นี่ก่อน ตั้งไม่ได้นะทิ้งไว้ก่อนรอโต๊ะมาอีก ได้ ถึง2โต๊ะ ได้วะน่าจะได้นะ แถวนี้4โต๊ะ แล้วก็ ตรงนี้อีก ตัวนี้โต๊ะหนึ่งโต๊ะหนึ่ง ใช่ปะ ตัวนี้ก็เป็นตู้เอ้ยได้อีกโต๊ะหนึ่งตรงนี้ โจรมีป่ะโจร ลูกค้ามาแล้ว 4,000 กว่าละ ขาดเก้าอี้ได้เก้าอี้เงินโคตรดีโคตรไว เก้าอี้มาอีก มา เงินโฟจัด ต่อไปเราจะจัดคอนโซลนะ จองไว้ไม่ได้วะ ว่าเราจะเอาอันนี้อันนี้อย่างเงี้ย แล้วเราค่อยมาซื้อ ทีละลิตรทีละลิตรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมึงดูอะไรหนุ่ม เฮ้ยเฮ้ยเกินโอ้โหโคตรกามยี่โลน ยี่โลนโลเปสโคตรกาม ปั๊บ เก้าอี้ห่างไป ปั๊บ โต๊ะมันบัก ที่นี่มา ที่นี่ขโมยมา พิรุธเหรอ มาแถวร้านกูก็ไม่ไว้ใจแล้ว ย่องอะไรย่องอะไร กูว่างวันนี้กูว่างเลยกูจัดเลยไหนช้อนจัด ลุงช้อนจัดอยู่ไหม อ่าฮะ ขอเลยละกันพลาดเลยละกัน ขออนุญาตถือบิตคอยน์นะ เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอาโอเคปะ พอดีเอาอาวุธมาสังหาร คนมีพิรุธไง ครับ โอ้ลูกค้าเยอะเกิน เยอะจัด ซื้อแอร์เพิ่มดีกว่า ใช่ แอร์แบบเน้นๆ แบบเต็มกราฟ สบาย บิตคอยอะไรทั้ง เงินเราโฟลว์จัด ซื้ออะไรเพิ่มเดี๋ยววะเราจะซื้อ คอม ซื้อเพิ่ม อีก2เครื่องพอปะ ตอนนี้อาหารเราไม่ได้ทำเลยนะให้ลูกค้านะเราเน้น ของเข้าร้านก่อน ใช่ปะ จัดโต๊ะมาก่อนนะ จัดโต๊ะมาก่อน2เกต ก็ เคส จอเคส จอ จอ เหลือเคสนะ เคสเก้าอี้ กี่โมงแล้ววะ เพิ่งบ่าย 3เอง รีโมทไปไหนวะรีโมท เช็คขอเช็คอุณหภูมิหน่อย โอ้โหร้อนจัดเลยอ่ะ นี่27พอได้อยู่โอ้นี่ร้อนจัดไอ้เหี้ยเอาแอร์มาก่อนเลยด่วนเลย โอ้กูปล่อยลูกค้าร้อนตั้งนาน ไอ้เช็คอุณหภูมิก่อน32เหี้ยร้อนจัด27ตอนนี้ต้องจัดแอร์มานะลูกค้าร้อนจัดเลย มัวแต่ซื้อคอมซื้ออะไรมาตกแต่งแอร์ลืม ว่าบริการดาวลดลงเยอะดูทรงละ ครับ เฮ้ยเหี้ย โต๊ะกู เดี๋ยว โต๊ะกูเคลื่อน จัดก่อน จัดดีๆกัน จริงๆขยับ ห่างๆกันก็ได้นะ ไม่ซีเรียสอะไร ไม่พอวะ จัดยากจังวะ เอา ห่างหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร สรุปได้แค่3ตัว ไม่งั้นก็ถ้าเอาให้สวยได้ก็ ต้องเอาตัวเล็กอะ ไม่เป็นไร ครับ ไม่สวยว่า สตาร์กูเอียงก็ แอร์โอ้ย 5,000 หรอเงยหน้าขึ้นมา 5,000 แล้วแอร์เลยจัดแอร์ชุดใหญ่เลยมาจัดมาเลย 3-4 ตัว ขอเยอะไว้ก่อน เพราะว่าค่าใช้จ่ายเรา เขาเรียกอะไรกำลังเราที่จะซื้อเนี่ย มันเยอะแล้ว สามารถจัดชุดใหญ่ได้ไฟกระพริบเลย เก้าอี้ใช่ไหม เก้าอี้ก็แพง ซื้ออีก ยิบหายของที่เราขายไว้แม่งหายหมดแล้วไม่ได้ตังค์ละ ลืมเลย โหลูกค้าเยอะจัด เฮ้ยลุงเฮียขโมยของกูปะเนี่ย โอ้โหผวาเลย แอร์ ปั๊บ สบายลูกค้า แอร์ฉ่ำๆลูกค้า ข้างนอกนี่ก็ร้อน เดี๋ยวจัดให้แอร์ ไม่ได้เลย นี่ดีกว่า สองฝั่งแล้วก็ฝั่งนี้ หมดยัง อ่าฮะมึงมาอีกแล้วได้เวลา กูอยู่มึงพลาดจ้องอะไร โอ้ 7,000 กว่าแล้วเว้ย เก้าอี้ คีย์บอร์ดเมาส์ เก้าอี้คีย์บอร์ดเมาส์ เก้าอี้ คีย์บอร์ด เมาส์ ก็อะไร จัดเกมคอนโซลไหม เกมคอนโซลก็แพงอยู่นะเอาเรื่องอะ จัดแอร์ก่อนจัดแอร์ก่อน แอร์ต้องเยอะไว้ก่อน พัดลมไหมระบายอากาศ โปสเตอร์ไหมโปสเตอร์ ซื้อมาอย่างละอันไป พอดีรวยเกิน โอเค เราจัดชุดใหญ่เลยรอบนี้ กี่โมงละ20รุ่น กูทำอะไรวัดอุณหภูมิใช้ตัวนี้สภาพ7 27ยังเย็นไม่พอ23อุ้ยเย็นนี่หนาวเกิน หนาวได้ไงวะ32อุ้ยทำไมร้อนอ่ะ อ๋อเหี้ยกูวางเพชรเคสผิดฝั่ง สภาพ ทำไมร้อนวะ แอร์กูก็เปิดอยู่ไม่ใช่เหรอทำไมร้อนอ๋อคอม3เครื่องเหรอเกี่ยวปะวะ ระบายไม่ทั่วถึง เดี๋ยวมาเพิ่มเดี๋ยวมาเพิ่มไม่ต้องห่วง เดี๋ยวมาให้ไม่ต้องรีบ โอ้โห เฮีย โอ้เยอะเกินอะไรวะเนี่ย โปสเตอร์ โปสเตอร์ ป๊าบ โอเค อะไร เฮ้ยไซเบอร์พังว่ะ ป๊าบ อะไรบ้างวะเนี่ยโปสเตอร์เพียบเลย ที่เยอะไม่ใช่หรอโปสเตอร์นะทั้งนั้นนะ อะไร กูต้องไปตรงนู้นดิ เอาไว้นี่ก่อน ไปละไปละคีย์บอร์ด เหนื่อยแน่เหนื่อยอาหารหิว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  ขออนุญาตขออนุญาต ไม่เชื่อโจรขโมยกูปะเนี่ย กูต้องถามก่อนเลยว่าของหายหรือเปล่า ครบอยู่ครบ ครบเด้อ เมาส์กับเก้าอี้ โปสเตอร์ไว้นี่ก่อนนะแล้วค่อยจัด เก้าอี้วะไป ปั๊บ ก็เหลือเมาส์ ไป แล้วก็ แอร์ อ๋อเคลียร์แล้ว ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเอาไม้เครื่องต้องห่วง จัดชุดใหญ่ให้แล้ว ลุง ไร้บ้านไม่รู้ไม่มีบ้านก็ไม่รู้ตีไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัย ทรัพย์สิน โปสเตอร์ในร้าน เมาส์มา ปั๊บโอ้โหสวย เฮ้ยมึงมาก็ลุงเพิ่งตีมึงไปไม่ใช่เหรอ กูเพิ่งตีมึงไป กี่โมงแล้ว เที่ยงคืนแล้ว จัดโปสเตอร์ให้สวยกัน หมดจังวะ ของหมดแล้วนะ ตู้เกม ปั๊บ นี่ ปั๊บ สวย ซื้อมาทุกอย่าง ปั๊บ ปั๊บ โอเค เริ่มเป็นรูปเป็นร่างละ เดี๋ยวเราเท่านี้ก่อนแล้วกัน ดูความสวยงามของร้านครับนี่ โน้ตบุ๊ก2เครื่อง คอม3เครื่อง โอเคนะ เดี๋ยวเราเข้ามาตกแต่งเพิ่มความสวยงามบิตคอย ขุดอยู่4เครื่อง มีแอร์อยู่ข้างใน นี่ยังไม่มีอะไรนะเดี๋ยวว่ากันเอาอาจจะเอาเกมคอนโซลมาใส่ เราไม่เน้นเกมคอนโซลแล้วก็ตู้อาจจะมาไว้นี่เพิ่มอีก โอเคนะ เช็คอุณหภูมิก่อน อุณหภูมิร้านเป็นไง27โอเคกว่าเดิมเยอะอยู่เดี๋ยวเอามาอัดเพิ่มอีก23อันนี้หนาวเกิน นี่ เปิดไฟมันมีไฟแค่กูไม่มีไฟร้านเราไม่มีไฟว่ะ ร้านไม่ อะไรหลอดไฟมึงขาดอ่ะกูถาม มีหลอดไฟขายไหมอันนี้เอ้ยทำไมอันนี้มันร้อนวะ แอร์เสียเหรอวะ กูไม่เข้าใจ งง คืออะไร นี่สวิตช์ไฟ มันบั๊กเลยอะไรทำไมมันร้อนวะ มันบอกว่าร้อนมาก หรือมันต้องแอร์เยอะกว่านี้ แอร์2ตัวไม่พอวะต้องอัดแอร์ โอเค รู้เรื่อง เฮ้ยของยังอยู่อ่ะ ไม่บั๊กมันบั๊กหรอบางที โอเคครับปิดร้านครับ ปิดร้านไม่เปิดประตู อ๋อเหี้ยอ๋อมันต้องไปปิดป้ายข้างเปลี่ยนป้ายข้างหลัง โอเคประมาณนี้ โอเคเรียบร้อย วันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เงินเราเริ่ม หาง่ายแล้วเปิดทีก็ ยับ เงินไหลมายับยับ ในกราฟปลุกอะไรอ่ะผมไม่ได้ปิดเหรอ มันจะเช้าแล้วด้วยว่ะใช่ปะ แต่ไม่เป็นไรเราพักผ่อนไป